พ้อแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วครับทุกคนครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮา นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวเนาะครับผม ในคลิปนี้เนาะครับผมก็สิพาพี่น้องทุกๆคนนะครับมาหาเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะครับ แล้วก็ในจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงเดือนตุลาพฤศจิกาเนาะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีคลิปการเก็บเห็ดนี่หลากหลายเนาะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราต้องเร่งรีบในการเก็บนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอาจจะเห็นช่องอื่นๆที่เขาเก็บนะครับผม ในช่วงนี้ยุโรปนะครับก็จะมีเห็ดเกิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมในช่องลองรู้ดูเที่ยวก็เป็นอีกช่องนึงนะครับที่มักเก็บเห็ด มักเข้าป่า พาพี่น้องแบบไปชมธรรมชาติ ชมโน่นนี่นั่นเนาะครับผม บ่เว้าหลายใหญ่ฮาเนาะครับ เพราะพ้อดอกแรกของเฮาแล้วพี่น้อง อยู่ตรงหน้าของผมนี่แล้วครับผม ก็คือเห็ดผึ้งหวานนั่นเองครับ เดี๋ยวเฮามาเก็บกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเลยครับพี่น้อง เหลาแบบสะอาดสะอาดเลยครับทุกคน มันจั่งบ่ได้ต้องเสียเวลา เวลาฮอดบ้านเนาะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ดอกแรกของเรานะครับผม มื้อนี้มาแบบมีกะต่าเนาะครับผม มีตะกร้านะครับ แล้วก็มีดเล็กนะครับ เห็นบ่นกันจังนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่สะดวกหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ลืมด้วยแหละนะทุกคน ก็จับอะไรที่มันอยู่ตรงหน้าได้ก็เอาอันนั้น ก็เลยเป็นคุถังกับ แล้วก็มีดแบบใหญ่ๆนะครับ อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยเราจัดพร็อพแบบเต็มที่เลยเนาะนะครับ แต่แปลกว่าทำไมมันมีแค่ดอกเดียวล่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินๆดูนะครับ เจอดอกที่สองแล้วครับ แต่ว่าดอกนี้จะเล็กหน่อยนะทุกคน แล้วก็สีใบไม้เลยทุกคนเอ๋ย คือน้อยแท้น้อนี่ มันเล็กมาก <laughs> แต่ว่ามันคงจะไม่โตไปกว่านี้แล้วครับ อันนี้มันถือว่ามันไม่สมบูรณ์นะเนี่ย คันเป็นแอปเปิลก็แอปเปิลน้อย แอปเปิลบ่สมบูรณ์เนาะครับ ต้องขยันเดินนะเนี่ย แบบเนี้ยมันไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคน มันเพิ่งเกิดเนาะ เดี๋ยวผมไปตามดูอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ เผื่อจะมีเนาะ ตรงนี้นะครับที่เราเคยมาเก็บแล้วก็ได้เยอะๆ ดอกใหญ่ๆ ขาวๆ อวบๆ นะครับผม แต่ว่าครั้งนี้มันคือบ่มีละพี่น้อง คือมิดซีรีอยู่ คือเงียบแท้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สีใบไม้คือแบบ โอ้ ปวดตาไปแล้ว ปวดตาไปแล้วครับ ไม่เห็นสักดอกเลยทุกคนเอ๋ย ขอภาวนาว่าเขายังไม่เกิดแล้วกันครับ เขายังไม่เกิดแล้วกันเนาะ เราจะได้มีหวัง เกือบเหยียบสีใบไม้เลยทุกคน อุ้ย ข้างๆ นั้นก็เจอ นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกเล็กก่อน มันไม่ใหญ่ครับทุกคน แต่ว่ามันก็สวยอยู่นี่ เหลา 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 งามมาก ดอกนี้ มันกำลังสิขึ้นครับ นี่เห็นบ่ ตัวมันเห็ดปวกเนาะ นี่ข้างๆ กันนี่ โอ้โห ทุกคน ขาวเป็นเวิร์นเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ดอกนี้ขาวอย่างใหญ่เลย หัวมันน่ะทุกคนเอ๋ย เห็นมาแต่ไกลเลยเนาะ ดูครับ อ๋อ ก็โดนกินบ่ ข้างล่าง หรืออะไร ขาเขาไม่ค่อยใหญ่นะนี่ ปิดไว้ ขามันแตกครับ <laughs> ว่ามันดอกบัวป่ะนี่ ตลกแท้วะ ได้อยู่ เนี่ยครับ สวยสวยสวย อ่ะ เอาไปตื้มกัน อ่ะ ไป เดินหาต่อ ผมว่าฝั่งนี้ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวลองไปหาอีกที่หนึ่งดูดีกว่าเนาะ ไข่หรือเห็ดนี่ อ๋อ ไข่ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาอีกที่หนึ่งแล้วกัน อุ้ย เจอเข้าแล้วทุกคน ดอกบักใหญ่เลย โห ตั้งเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลเลยทุกคน เนี่ย โอ้โห แล้วคือมันอยู่ไม่รกเลยครับ อยู่แบบที่โล่งๆ เลยทุกคน ปีนี้มันแห้งแล้ง หญ้ามันก็เลยไม่สูงครับ หามาเก็บกันเลยดอกแรก อุ้ย ดีนะเนี่ย คนไม่เห็นเนี่ย เพราะมันตั้งเด่นอยู่เลย คนก็คิดว่าเห็ดบ่ได้เกิดมั้งนี่ผมว่า เขาก็เลยบ่เห็น นี่ครับ สวยมากเนาะ โอ้ย เมา อุ้ย สองดอกข้างๆ กัน นี่ทุกคน ดอกนี้เลย โอ้ย พุ้นนะ เสียงปวดตัวนึง สวยมาก ไป คนอยู่ในป่าเขาเรียกหมาเขา งาม งามมากทุกคนเลย อ้าว เจ้าตัวเล็กก็มาอยู่ข้างหลังเราเอง นี่ อยู่ตรงนี้นี่เองครับทุกคน นี่เห็นบ่นี่ น้อยๆ นี่ เพิ่งเกิด ในขณะที่เก็บไปนะทุกคน ตาก็สาดส่องไปด้วย <laughs> คนหาเห็ดจะเป็นแบบนี้แหละ เป็นคือกันบ่ครับ เป็นคือผมบ่ เวลาไปหาเห็ด พ้อเห็ดแล้วก็บ่เก็บเด้ ตาต้องสาดส่องนะครับผม ต้องหาดูว่ามีเพิ่มไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่าโลภหรือเปล่าแบบนี้ <laughs> สวยมาก ดอกกระติดลิด เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกคนดูดิ เห็นบ่ เรามาหาต่อดีกว่า อุ้ย ทุกคน ผมเจออีกแล้ว โอ้ ดอกบักงามหนึ่ง นี่เราเดินตรงมาแล้ว อุ้ย สองดอก สองดอก ทุกคน สองดอก มีอีกไหม สองดอกอย่างสวย มันเป็นเพอร์เฟกต์มาก บางคนแบบขอมาชัดๆ นะครับผม จัดให้เลยครับ นี่เห็นไหม ว้าว นี่ครับ รากมันก็จะหยั่งลง แล้วก็จะตัดเป็นแนวมุมลงไปนะครับ เป็นหอกนะ เนี่ยมันไม่มีหนอนครับทุกคน ถ้าเกิดมันไม่มีหนอนหรือไม่มีเชื้อราเนี่ย ผมก็จะตัดออกแค่นี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะสวยแล้วนะครับ โอ้ สวยมาก มันพอดีมากทุกคนเลย เห็นไหม นี่ มาดูดอกนี้ ดอกนี้ก็พอดีมากเลยครับทุกคน ไม่มีหนอน ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีอยู่นี่ หนอนมันกำลังจะมาแล้วนี่ ถ้าเกิดฝนตกมาอีกรอบเนี่ย หนอนมาแน่นอนนะครับ โอ้โห ทุกคน ผมเจออีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นดอกแมโปนะครับ ดอกนางพญาของเขาเนาะ เอามีดอยู่ไสล่ะ อ๋อ นี่ไง มันบานแล้วครับ ไม่รู้ว่าเราจะเก็บได้ไหมนะครับผม แต่มันยังไม่แก่หรอกผมว่า ไปดูกันเลย ยังได้อยู่ทุกคน แค่เอาตรงอันนั้นมันออกก็ได้แล้ว เนี่ย เอาเหลืองๆมันออกนะครับ แล้วก็ขามันยังแข็งอยู่ ตอนที่ช่วงที่ผมไปอิตาลีนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับชาวท้องถิ่นนะครับ เรื่องการเก็บเห็ดนี่แหละนะครับ ชาวอิตาลีเนี่ยเขาจะเก็บเห็ดเยอะ แล้วก็เขาบอกว่าอาหารที่เลื่องชื่อของเขาใช่ไหมครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือว่าริซอตโต้ใช่ไหมครับ ที่เป็นข้าวต้มใส่ไวน์ขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นเมนูริซอตโต้เห็ดนะครับ เห็ดชนิดนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาตรงส่วนที่เป็นรังผึ้งเนี่ยออกนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาเขาไปใช้เนี่ยมันจะทำให้เหนียวนะครับผม แล้วมันก็จะแบบทำให้ข้าวมันจับเป็นกันเป็นก้อนอะไรเงี้ยครับ มันก็ใช่นะ เพราะว่าสังเกตดูไหมครับว่าถ้าเกิดเราเก็บดอกเห็ดผึ้งจากที่บ้านเรานะครับ แบบดอกแก่ๆดอกเฒ่าๆอะครับ ที่เขาเก็บมาแล้วเวลาเขาแกงนะครับ มันก็จะทำให้มันเป็นเหนียวหนืดนะครับ ทำให้ซุปเข้มข้นขึ้นนั่นเองครับผม นั่นแหละเขาก็เลยจะไม่เอาทิ้งนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบถ้าเกิดมันเหนียวเกินไป มันทำให้มันข้น คือจั่งมันมีไขมันนะครับ ก็เลยเอาออก ก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับ เห็นปะ แล้วก็ได้แล้ว มาต่อกันเลย โอ้โห แค่ป่านี้ป่าเดียวนะครับทุกคน ผมก็ได้เห็ดมาได้ครึ่งค่อนตะกร้าแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเท่านี้เนี่ยก็ถือได้ว่าได้แกงใหญ่หนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเวลาผมเก็บเห็ดนะครับทุกคน ผมก็จะเอาพอที่จะเอาไปทำอาหารได้ครั้งถึง 2 ครั้งนะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่มีที่เก็บแหละนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ถ้าเกิดคิดว่าเอาแล้วเอาไปฝากคนนู้นคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่ากว่าเราจะเอาเห็ดไปเก็บนะครับในตู้เย็นโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วกว่าเราจะเอาไปฝากนะครับ เราก็ต้องติดต่อสื่อสาร คือบางทีมันก็ความสะดวกมันก็ไม่ได้จริงๆครับ อะไรเงี้ย ก็เลยเวลาเก็บไปเนี่ย มันก็เคยตอนเก็บแรกๆนะครับ ก็แบบเห่อเห็ดอะไรเงี้ยครับ เก็บไปแล้วก็กินไม่ทัน แล้วก็เอาไปฝากคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยครับ มันก็เน่า <laughs> เสียนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เก็บเอาพอที่จะพอแบบเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ หรือไม่ก็เอาไปขายนะครับผม แต่ว่าที่เดนมาร์กเนี่ยก็ มันก็ไม่ได้เก็บแบบได้เยอะจนแบบได้ขายเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนเก็บก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวเราไป ตามหาแถวๆนี้ดูแล้วกันนะครับว่าจะมีเพิ่มไหมเนาะไป เวลาผมมาเก็บเห็ดนะครับทุกคน เวลาหิวหรือว่าแบบหิวน้ำอะไรเงี้ยครับผมก็จะชอบแบบ หาผลไม้ข้างทางกินเนาะ ในช่วงฤดูกาลที่มาพร้อมกับเห็ดนะครับก็จะมี แบล็คเบอร์รี่นะครับผมที่ตามอยู่ตามป่านะครับแล้วก็เยอะมากทุกคน กินไม่หวาดไม่ไหวนะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ย ผมจะพาทุกคนเนี่ยออกมาเก็บ นะครับตอนนี้กำลังสุกงอมเลยครับแล้วก็เอาไปทำแยมนะผมจะค่อนข้างจะทำทุกปีนะครับหรือปีเว้นปีอะไรเงี้ย เพราะว่ากินไม่ทัน <laughs> ถ้าจะถามผมนะครับว่า แบล็คเบอร์รี่เนี่ยมันคล้ายกับอะไรนะครับที่บ้านเรา คันผู้ใดอยู่อีสานนะครับถ้าเกิดใครเป็นคนอีสานเนี่ย จะมีผลไม้ป่าชนิดนึงนะครับที่ชื่อว่า หมากเล็บแมวนะครับผมหมากเล็บแมวมันจะเป็นแบบอาหารป่าที่แบบเด็กอีสานเขาจะชอบกินกันนะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละนะครับมันจะเป็นแบบรสชาติจะออกประมาณนั้นแหละเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นแบบหอมๆของเบอร์รี่อยู่นะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างมันก็คืออันนี้เนี่ยเม็ดมันจะเล็กมากนะครับ คล้ายๆกับราสเบอร์รี่แหละแล้วก็เป็นแบบเม็ดมันจะคล้ายๆกับแบบ กรุบๆนะครับผมกัดได้นะครับ เปรี้ยวหวานอร่อย แต่สุกงอมเนี่ยมันจะเปรี้ยวมากกว่านะครับแล้วก็เนื้อเยอะมากกว่าด้วยครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ในป่าสนนะครับเป็นป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เห็ดผึ้งหวานเนี่ยเขาชอบมาเกิดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเร็วเกินไปนะครับก็คือมันยังไม่เกิดนั่นเองทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราคงจะออกจากตรงนี้แล้วแหละผมสำรวจสักพักแล้วแหละมันยังไม่มีนะครับก็คงจะต้องไปหาที่ที่เป็นป่าบีหรือป่าบีชนั่นนะครับผมดีกว่าเนาะไป โอ้โห ทางตรงนี้เนี่ย ถ้านับเนี่ยก็คงจะนับไม่ถ้วนนะครับไม่รู้ว่ากี่ครั้งที่ผม <laughs> เดินผ่านนะทุกคน เนาะ ที่ที่ผมคิดว่า มันอาจจะมีเห็ดบ้างนะครับก็อยู่ในนี้นั่นเองครับผม ก็ใครที่ติดตามลองรู้ดูเที่ยวนะครับก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาของป่านะครับเป็นอย่างดีเนาะ <sighs> ไปเราไปลุ้นกัน แม่เป็นที่น่าเสียดายมากครับทุกคนเพราะว่าเห็ดมันยังไม่มาจริงๆครับ มันเร็วเกินไปครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ปรากฏเห็นเห็ดอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดมันปูเห็ด ผึ้งหวานนะครับ ไม่มีเลยสักดอกนะครับเนาะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับเพราะว่า มันอาจจะแห้งแล้งด้วยอย่างเงี้ยครับ เนาะเสียดาย ถ้าไม่งั้นนะก็คงจะเอาเห็ดจำนวนที่เราเก็บได้นี่นะครับผมไปทำอาหารเนาะ ไงก็ เสียดายจริงๆครับไม่ได้เห็นสักดอกเลยแถวนี้ มาเสียเที่ยวจริงๆไม่เป็นไร กลับบ้าน ไปทำอาหารกันดีกว่าเนาะไป สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับผมด้วยเห็ดผัดกะเพรานะครับผม ใส่ผักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดของผมเองครับผม วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบาย